บอลเชิญยิ้มเผยสาเหตุคุณแม่วันเพ็ญจากไปกระทันหัน จากกรณีการเสียชีวิตของคุณแม่วันเพ็ญบุญรังสีอายุ หกสิบเอ็ด ปี คุณแม่ของตลกดังบอลเชิญยิ้ม หรือชัดชัยจำเนียรกุลที่เสียชีวิตลงอย่างสงบภายในบ้านพักย่านลำลูกกา โดยทางบอลเชิญยิ้มได้เผยว่าคุณแม่จากไปด้วยปัญหาทางสุขภาพขณะพักอาศัยอยู่ที่บ้าน ซึ่งขณะนั้นตนไม่ได้อยู่ด้วย มีเพียงญาติๆเท่านั้นทางนี้ทางญาติที่ใกล้ชิดกล่าวเพียงว่าคุณแม่นอนอยู่ที่บ้านตามปกติ จนกระทั่งเวลาประมาณ แปดนาฬิกาได้เดินไปเรียกแต่คุณแม่ไม่ตื่น ก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร จนเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาคุณแม่ก็ยังไม่ยอมลุก จึงเดินไปเรียกแต่ก็ไม่ตื่น เมื่อจับดูก็พบว่าคุณแม่ตัวเย็นแล้วก็ไม่หายใจ จึงรีบโทรแจ้งให้พี่บอลทราบ ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ